สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้มาชมวิวแม่น้ำกันนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศคักคักค่ะทุกคน งามคักอีหลีค่ะ สุดยอดอีหลีบรรยากาศแหมโอ้ยเห็นน้ำแล้วอยากลงเล่นน้ำค่ะทุกคน งามคักอีหลีค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ น้ำนี่ใสมากเลยนะคะทุกคน อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ อากาศไม่ค่อยร้อน น่าลงเล่นน้ำมากเลยนะคะทุกคน โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศงามอีหลีค่ะ สุดยอดอีหลี โอ้ยเป็นตาลงเล่นน้ำด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าบ่มีผู้ใดลงเล่นเนาะค่ะบ่มีหมู่ลงเล่น มีแต่ตัวเดียวนี่ค่ะทุกคนลงเล่น เห็นบ่ค่ะ เห็นไหมคะ อะไรแวบๆ นู่นค่ะ น่ารักมาก ลงเล่นน้ำ สงสัยไปวิ่งเล่นแล้วเหนื่อยนะคะทุกคนเว้ยสงสัยเพิ่นเมื่อยแห้งค่ะ ไปแล่นเล่น ลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำอย่างใหญ่เลยค่ะ สงสัยเพิ่นฮ้อน อยากเล่นน้ำเย็นๆ โอ้ยน้ำสะอ่อนไหมค่ะ คักอีหลีไหมค่ะบรรยากาศนี่ โอ้ยท้องฟ้า ท้องฟ้ากับไอ้น้ำเหลียวเบิงสดชื่นอีหลีค่ะทุกคน ท้องฟ้ากับน้ำนี่สดชื่นอีหลีเหลียวเบิงแล้วว้ายเห็นแต่หางเพิ่นลอกแลกลอกแลกอยู่เนาะเฮาสิถ่ายรูปก็ได้ ดูนะคะทุกคน โอ้ยจะแม่นเพิ่นอยากเข้ากล้องนำเนาะเบิ่งเพิ่นลงเล่นน้ำค่ะทุกคน หมาฝรั่งนะคะทุกคนไม่ใช่หมาเรา เราไม่มีหมานะคะ ดูค่ะ ดูต่างชาติเขาพาหมาออกมาเดินเล่นนะคะทุกคน ออกมาเดินเล่นวิ่งเล่นตาม ออกกำลังกายมั้งคะทุกคนทีนี้สงสัยเขาเหนื่อยมั้งคะ เลยพาหมาออกมา เล่นน้ำนะคะทุกคนลงเล่นน้ำ เดินริมแม่น้ำดูนะคะ พอเราขึ้นมาได้สักพักนะคะโอ้ยพาหมาพากันจูงหมาลงไปเล่นน้ำค่ะทุกคน คักอีหลีค่ะบรรยากาศสุดยอดค่ะ ดูค่ะ